สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันใน map Grow a Garden หนึ่งชั่วโมงก่อนอัปเดต episode ที่หกกันแล้ว และบ้านผมฝนตกก็อาจจะได้ยินเสียงฝนนิดหนึ่งนะครับผมนะวันนี้ ซึ่งผมค่อนข้างดีใจกับอีเวนต์ Beanstalk เพราะผมเข้าไปโหวตอีเวนต์นี้ในดิสแต่สุดท้ายอีเวนต์นี้ก็แพ้อีเวนต์ cooking แต่ก็สนุกนะอีเวนต์ cooking อ่ะ สนุกเลยสนุกเลย อ่ะพิซซ่านะครับผมนะ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้เราตัดกันดีกว่าครับผมนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปกันเถอะ ผมมี golden seed pack สิบห้าอัน เรามาดูกันว่า ผมจะได้ grand tomato สักอันหรือเปล่า โอเค อันที่หนึ่งผมจะ skip ไปแบบเร็วๆเลยนะผม ไม่ได้ โอเค อันที่สองจะได้ยินเสียงฝนนิดนึงนะ ไม่ได้ อันที่สามโอ้ย sugar grass โอเค อันนี้ของดีอยู่ ต่อไป ไม่ได้ ต่อไป โอเค ไปต่อ ไอ้ไอ้นี่โผล่มาบ่อยเกิน ไปต่อ โอเค คาวเมลอน ต่อไป ไอ้นี่อีกแล้วเหลือเจ็ดอัน โอเค เปิดไปแล้วครึ่งหนึ่งชิป ลองมา skip สักอันหนึ่งดูไหมโอเค ไม่ช่วยอะไรเลย เอาเราเสียสุดท้ายของนะ เออสามอันสุดท้าย แก tomato ขอลอง โอ้ ไม่ออก ไม่ออกเลย มา แล้วก็สุดท้ายแล้วครับผมเฝ้าไม่ออก โอเค เอาฟักไข่ดีกว่าอ่ะแล้วก็อัปเดตอย่างหนึ่งครับ ผมใส่สัตว์เลี้ยงได้แปดตัวแล้วนะ แต่ไข่ยังได้แค่ห้าฟองอยู่ ไข่ผมว่าผมจะรออัพทีเดียวเลยนะ มีบั๊กวางไข่อยู่นิดนึงมันวางไม่ค่อยได้นะ อ๋อ ครบห้าแล้ว โอเค ครบห้าครับผมแล้วอีกอันหนึ่งอยู่ไหนวะเนี่ย อันหายอ๋ออยู่ข้างในนี้ โอเค แล้วก็ตัดกันเลยครับทุกคนไป โอเค อีเวนต์แรกครับผมนะ เจนเดลเฮเวอรี่สองพันสิบหกนะ ทิ้งมาซะนานเลย เอาล่ะ เพราะฉะนั้น อีเวนต์ถัดไป มันมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวใครแจ้งเตือนไม่รู้แต่มันมาแล้วครับผมนะ นั่นคืออิสราเอลทาโกอีเวนต์ถัดไป เอาอีเวนต์ถัดไปดิ โอเค เอาเฮ้ยยังไม่อีเวนต์ถัดไปอีก มาแล้วครับผมดีเจใจ ว้าวว้าวอย่า และ อีเวนต์ถัดไปครับผมนะ ดีใจใจไม่มีอะไรสำคัญเลยไม่ติด mutation ด้วย ไปกันต่อ ไฟไฟจราจรนี่คืออะไรนี่ เฮ้ยบบบบบัตรลิต อ้าวอ้า อะไร เฮ้ยธงสีขาว อ้อ จ้า A E I O U เวอร์ชันนกคู่โอ้ยมีเวลาบอก โอเค ผมโกงได้ไหม วาร์ปลัดเกียร์ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เกือบเกือบเกือบเมื่อกี้ คือทางแล้วคือทางแล้ว หยุดอ่ะ ติด mutation หยุด โอเค ฉันสามารถทำสิ่งนี้ได้ จะอะไรสักอย่างเอ้ยทำไมมันเร็วจังอะ เมื่อกี้ทำไมมันเร็วจัง เกือบแล้วเกือบแล้ว ห้าสิบวิ น่าจะไม่ทัน เกือบ ไม่กี่ครั้งทุกคน เร็ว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  จ้าได้แล้ว หันกลับไป วิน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  โอเค อ่ะกลับสวนไม่ได้แล้วทีนี้ วับกลับสวนไม่ได้ ผมได้ cosmetic อะไรมา นี่ไฟจราจร <laughs> ได้ไฟจราจร ดูหน่อยดิเป็นไง โอเค สว่างวาบ และเรียบร้อย เพราะฉะนั้นตัดกันต่อครับ บาย เตรียมตัวรับแรงกระแทกกับกาแล็กติก และ บูม กาแล็กติก โอ้ย แล้วเจนเดลสตอร์มาพร้อมกัน เจเดสตอมก็มาว่ะ มาเหมือนกัน มาเหมือนกันเจเดสตอม <laughs> โอเค สองอีเวนต์พร้อมกันครับ Galactic เจเดสตอม และ ได้เวลา อีเวนต์ถัดไป นะ Leveling Lollipop มันของดีมากเลยไม่ใช่เหรอ แต่อยากได้ Grandmaster แล้ววันนี้ผมได้มีการซื้อมาเป็นที่เรียบร้อย โอเค มา Leveling Lollipop ซื้อในตอนที่ซื้อได้ เพราะเราอาจซื้อมันได้ไม่บ่อยครับผม และอย่างที่คนรู้ครับผมนะ ตัดกันต่อ อีกแล้วเหรอ รอเลย บู Master Sprinkler โอ้ อืมสอง Master Sprinkler สาม Master Sprinkler Master อีกแล้ว ว้า Godly Godly เออ ดี Godly ก็ได้ Godly ผมก็ขาดแคลนอยู่ด้วยนะ Master สอง แล้วก็ Godly สอง ของโคตรจะดีเลย และนั่นแหละครับผมนะ อีเวนต์ถัดไป เตรียมตัว นั่นไงมันมาแล้ว มันมาแล้ว วอยทัด black hole ดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่าง เฟล มันมองไม่เห็นอะมันเห็นแต่สีน้ำเงิน มันต้องไปเปลี่ยนสวนเป็นไอสวนอีกอันหนึ่งเพื่อจะได้มองเห็นแต่ โอเค อีเวนต์นี้ก็เท่านี้แหละ และ และ และนั่นแหละ อีเวนต์ถัดไป เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว นี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น วะ อีเวนต์ mountain โอ้โห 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 ไอความร้อน นี่มันไอความร้อนผุดออกมาจากใต้พื้น มันทุกครั้งตอนมีอีเวนต์ใหม่มันต้องขึ้นแบบนี้มาตลอดเลยแล้วเนี่ย โอเค แล้วดูเหมือนว่า hitbox จะโคตรเล็กเลย ขอให้มันเกิดในสวนผมแบบกลางสวนสักอันหนึ่งอะ อย่างเช่นตรงที่มีแคนดี้โอ้โห ก็ไปเกิดตรงนั้นเลย Mountain ผมยังไม่ติดเลยนะ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันคูณเท่าไหร่ แต่ น่ะ ไออีเวนต์อะไรพวกนี้มัน ไม่ไม่ค่อยจะโดนกันอยู่แล้ว โอเค มันไปโดนตรงนั้น Discord น่า แล้วมันจะโดนให้ผม โอเคไปละ และ ตัดกันต่อครับ เอ่อ มาถึงอีเวนต์ถัดไป และ beanstalk พร้อมกับฝนน้ำมันมาเวลาเดียวกันแล้วนะ อีกยี่สิบนาที ตอนนี้สองทุ่มสี่สิบช็อกโกแลตอ๋อเอานึกว่าน้ำมัน ช็อกโกแลต ผมนึกว่าฝนน้ำมัน ฝนช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเวนฝนช็อกโกแลตครับ และ และ และนั่นแหละ อีเวนต์ถัด อย่าพึ่งอีเวนต์ถัดไป อีเวนต์นี้มาอีกแล้ว อีเวนต์ที่แบบ มันควรจะโดนได้เฮ้ย มันโดนง่ายขนาดเนี้ย มันต้องโดน มันดันไม่โดนอะดิ โอเค อีเวนต์ถัดไปครับ ทุกคนเห็นไหมครับผมนะว่ามันมี burning blood burning blood burning blood shift shift เอาเฮ้ย กดซื้อไม่ได้ เอาเกมแหลก เอาเฮ้ย กดซื้อไม่ได้ เอาเฮ้ย เกมแหลก โอเค ได้แล้ว และไปกันต่อครับทุกคนไปมันมาแล้ว กระโดด มาอีกแล้ว นี่ พื้นหาย เยี่ยมมากเลยแต่เป็น mutation ที่โคตร cool cool แบบหมายถึง cool แบบไม่ติดเลยอะ มาทีละครั้งนะอีเวนต์นี้ แล้วก็ไม่เคยจะติดด้วย และ อีอีเวนต์ โอ้ยอีเวนต์ถัดไปครับทุกคน มันมากันอีกแล้ว ภูเขาไฟระเบิด Volcano man อยากย้ายสวนผมมาตรงนี้มากเลยเนี่ย มันโดนยากอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ มันมาแล้ว ออกมารัวๆ แล้วก็บินผ่านโอ้ม ผ่านเข้าไปข้างหลัง โอ้โหอันนี้ ไม่โดน ไม่โดน มาอีกอัน โอ้โหทะลุ อันนั้นโดนเต็ม เต็มเต็มเต็ม lollipop leveling leveling lollipop หรือชื่ออะไรก็แล้วแต่ Grandmaster สองอัน Grandmaster สามอัน โอเค มันจบลงแล้ว สิ่งที่ผมเรียกร้องมาได้มาแล้วครับ โอเค แล้วก็ leveling และ อีเวนต์ถัดถัดไปอีก ผมกำลังจะให้อาหารหนูโมจิผม แต่ ดีเจใจโอเค ให้อาหารหนูหนูโมจิเลย อันนี้ของดีนะครับผมนะ ความสามารถเดียวกันกับอีกัวโนดอน แค่เปลี่ยนจาก แค่เปลี่ยนจากอ่าไดโนเสาร์เป็น อ่าสัตว์ ในอีกเป็นอาหาร แล้วก็สถานะใหม่ด้วยนะ สถานะ silver นะครับผมนะอันนี้ของใหม่ โอเค ให้เรียบร้อยให้อาหารครบแล้ว และอีเวนต์ถัดไป ซอมบี้ เอาเฮ้ย Ender Strawberry ผมไปเข้าห้องน้ำมาเมื่อกี้ทุกคน ของดีอะ master โอ้ยผมลอยขึ้นมาไหนวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวทำไมผมลอยขึ้นมาสูงจัง What the ทำไมผมลอยขึ้นมาสูงขนาดนี้เนี่ย โคตรไกลเลย กอลี่เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค โอเค มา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 ของของของ master แล้วก็ godly มันแหลกๆหน่อยนะ คนเล่นเยอะ โอเวอร์เทอริงแคนมาด้วยอะ โอเค ซอมบี้หมดแล้วครับผมนะ และอีเวนต์ถัดไป เบรกไว้ก่อนครับทุกคน Grandmaster Grandmaster ไปที่ Grandmaster โอ้โห Grandmaster ต้องสี่อัน นะอัปเดตนี้ Grandmaster มาเยอะจริงๆอ่ะ แล้วเรียบ เรียบร้อยแล้วครับผมนะ และอีเวนต์ถัดไป เอาละครับผม อันนี้ดิวนิสดิวดิสโก้ new disco ดิสโก้ใหม่ เอ้ยดิสโก้แบบนี้เขาไม่ได้ใส่มาซะนานเลย ผมก็ว่าอีเวนต์อะไรคุ้นๆแต่นึกไม่ออกว่ามันคืออะไร อีเวนต์นี้เขาเคยออกแบบมาให้เป็นแบบดิสโก้แบบใหม่แต่ ก็ได้ใช้อยู่ครั้งเดียว สัปดาห์เดียวเลย สัปดาห์ไหนมันจะไม่รู้จำไม่ได้ รู้สึกจะเป็นอ่า อี พี สองมั้ง อี พี สองผมโดนลิขสิทธิ์บินไปแล้ว โอเคในเมื่อ เราได้เห็นอีเวนต์นี้แล้วก็เป็นดีเจใจบวกดิสโก้เอาเฮ้ย เอเลียนไลท์สวยงาม และอีเวนต์ถัดไป มาอีกแล้ว ไอ้ไฟจราจรนี่ หยุด เวลาสองนาทีทันทันยังไม่ทัน หันหน้าไปหันหน้าไปหันหน้าไป อย่าหันมาอย่าหันมา เออ หยุด <laughs> ผมไม่ผมไม่อยากโกงดีกว่า ไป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  หยุดพอดีเลย ถ้าโดดมันจะช่วยไหม ผมไม่รู้อู้ เกือบเกือบเกือบ อีกนิดเดียว โอ้ย โอ้โห โอ้ยโอ้โห ต้องตั้งสติมาแล้วต้องตั้งสติมาแล้วเมื่อกี้เกือบได้แล้วอะ กดกดเดินเร็วไปนิดนึง เกือบเกือบเกือบ กระโดดครับผมกระโดดนี่แหละ โอ้โห ผมไม่รู้อ่ะผมไม่น่าได้แล้วนะ เหลือหนึ่งนาที ไม่น่าทัน รู้ว่าเสียงแต่คนจะขอร้อง โหมันวาร์ปไม่ได้ มันวาร์ปไปร้านเกียร์ไม่ได้ด้วยอะ ล่าสุด โอเคเรียบร้อยครับ มันจบอะ อย่างน้อยผมก็ได้ไอ้เอาอะผมเข้าสวนตัวเองไม่ได้ด้วย เฮ้ยไอ้นี่ติดอะ ติดเฉยเลย แต่อันนี้ก็ไม่ติดนะ ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็ผ่านรอบแรกโอ้แล้วผม teleport ไปไหนไม่ได้ด้วย และนั่นแหละ อีเวนต์ถัดไป Giant Pine Cone เอาเฮ้ย obby ผมควรจะสมใจ obby หรือ Giant Pine Cone Giant Pine โอ้ master เดี๋ยว มีเวลา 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 ผม obby ก่อน จ้า โอเค โอเค แย่มากเป็นสถานการณ์ที่โคตรจะแย่ obby ก่อน โอเค สวยงาม แล้วเวลามันจะหมด โอเค ใครจะเตือนมาผมไม่สน ผมไม่สน ผมไม่สน แล้วทำไมรู้สึก obby ครั้งนี้เวลามันน้อยลงวะ ผมบ่นว่ามันไม่มีเวลาขึ้นก่อนแล้ววันนี้มันมีละ แล้วทำไมเวลามัน ผมรู้สึก ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่าเวลามันน้อยลง ทำไมไม่เดี๋ยววันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับผมวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค มาแล้วมาแล้วหนึ่งนาที ไม่น่าทัน ถ้าผมพลาดครั้งเดียวก็น่าจะจบเหตุครับผมนะ ซื้อของดีกว่า ช่าง ช่างหัว obby สิ มาดูกัน เพราะยังไงผมก็ได้อันนั้นมาแล้วแต่มันถ้าเราผ่านยังมันก็จะได้เพิ่มแต่ช่างมันครับ Burning Bud กับ Giant Pine Cone อ้าวไอ้นี่ยังไม่หายอ๋อ นึกว่า นึกว่าเวนดิสโก โอเค มี laser platform หา laser platform โอเคมันเหลือสิบห้าวิแล้วก็ไม่น่าทันและตัดกันต่อไปต่ออัปเดตเลย เอาล่ะครับทุกคนมานับถอยหลังยี่สิบวิสุดท้ายไปด้วยกันเถอะยี่สิบ สิบเก้าโอเคขวาว่างเปล่าครับผมนะสิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่งลาก่อนน้องหมูและ cooking event ยินดีต้อนรับสู่ Beanstalk event ว้าว เล่นไงเนี่ย Grow Beanstalk ทำให้ beanstalk โต เอาโมเดลไม่โหลด โอเค Prickly Plant แล้ว prickly เป็นแปลว่าอะไรวะเนี่ย ต้องการแบบพืช เดี๋ยวผมดูอยู่ prickly มันแปลว่าอะไรวะ โอ้เดี๋ยวเจนเดียวเจนเดียวอ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องมีไว้แต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอเล่นอัปเดตก่อนแล้วกัน